สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเปิดร้าน ขายดีคักมื้อนี้ ได้หลายแล้ว เฮงเฮงปังปังเลยมื้อนี้หมานหมาน นี่ละ เป็นลักษณะนี่ละ หมานหมานเด้อพี่น้องเด้อ เฮงเฮงปังปังรวยรวยมานำกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ มาซอยอั่นป้ามะลิวัลย์ขายอาหารตามสั่งแหน่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก นี่ล่ะ บ่ทันได้กินข้าวเด้มื้อนี้ ยาวแต่ดึกเลย ยาวยาวยาวก็มายาวนำกันซะ นี่ อันนี้ก็เบอร์โทรเด้อค่ะ เบอร์โทร เบอร์โทรค่ะ แวะชมแวะกินแวะเที่ยวได้นะคะ ป้ามะลิวัลย์ตามสั่งค่ะ มาเด้อมาเด้อ มาซอยอุดหนุนกันแน่มื้อนี้ มื้อนี้ได้แต่เช้าแล้วค่ะมื้อนี้ เมื่อวานนี่เงียบเฮ็ดจ๋อยอยู่ เฮ็ดหน้าดำปี้อยู่เลยเมื่อวานนี่ นั่งจอคออยู่ละ ได้น้อยๆมาลองกองแกง มื้อนี้หมานแต่เช้าเลยมื้อนี้ อันนี้ก็ต้นดอกอัน รวยบ่เลิกว่าซั่นว่าหลานสาวว่าจักแม่นบ่แม่นดอกข้อยก็เว้าไปนำเขาเนาะ เขาบอกว่าต้นรวยไม่เลิกว่าซั่นโอ้ยรวยบ่เลิกลูกข้อย จั่งใดน้อต้นรวยบ่เลิก งึดนายลูกสาวข้อยยังว่า รวยบ่เลิกว่าซั่นว่า โอ้ย ทองอุไรสวยงามขนาด เหลืองอร่ามเลย ต้นทองอุไร สวยๆงามๆ ปลาวิวทิวทัศน์ โหอือคืออยู่ มื้อนี้หมาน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 คักหมานว่าเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ยหมานแท้หมานว่า คันได้คือคู่มื้อนี่ก็ดีใจอยู่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ประวันเด้อ สุดหล่อสุดสวยทั่วโลก บ๊ายบาย